ข่าวด่วนครับทุกคนบอสโจเผยแล้วนะครับภาพยนตร์ที่กำลังจะสร้างเนี่ยมีชีวประวัติของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 50% แล้วก็มีประวัติของสาวน้อยเพชรบ้านแพง 50% แน่นอนครับทุกคนล่าสุดวันนี้นะครับบอสโจเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์นะครับกับทางด้านเฮียหน่อยครับทุกคนพูดถึงนะครับในเรื่องของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห กดดันนะต้องบอกว่ากดดันนะทุกคนเนาะสำหรับการทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งใช้งบไม่น้อยเลยวันนี้ อุ้มอิมอยากทราบความคิดเห็นทุกคนถ้าบอสโจทำหนังจริงๆเนี่ยจะไปดูกันไหมครับคอมเมนต์มาหน่อยคนละหนึ่งคอมเมนต์ถ้าบอสโจนะครับได้มีการทำหนังจริงๆเนี่ยทุกคนจะซื้อบัตรล่วงหน้าไหมส่วนตัวอุ้มอิมคืออุ้มอิมซื้อแน่นอนอยู่แล้วและยิ่งเป็นเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกครับทุกคน และบอสโจก็ spoil แล้วนะว่า คนเนี่ยต้องร้องไห้ตามแน่นอน ถ้ามีเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยอุ้มอิมเชื่อว่า ยังไงก็ไม่ขาดทุนสำหรับการทำหนังเนาะ คืออุ้มอิมคิดว่านะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับไปดูหลายๆรอบ แน่นอนแล้วก็เชื่อว่าฐานแฟนคลับน้องไปดูหลายรอบแน่นอนไม่แน่อาจจะได้ไป ฉายต่างประเทศด้วยอย่างเช่นสปป.ลาวนะทุกคนถ้าหนังเป็นหนังน้ำดีจริงๆแล้วก็เป็นหนังที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหนังที่มหาชนจริงๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะขอแค่เป็นหนังมหาชนเป็นหนังที่พูดปากต่อปากอุ้มอิมเชื่อว่าฐาน FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีฐานเสียงที่เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าพูดปากต่อปาก พูดว่าอ่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ดีนะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่แค่มีแค่เรื่องหมอลำอย่างเดียวนะสนุกสนานมากๆแล้วก็อย่างเช่นถ้ามีคุณบอยสิริชัยเนาะมาร่วมแสดงด้วยเนี่ย ก็ต้องมีแฟนคลับของบ้าน AB ไปดูอย่างแน่นอนก็ต้องมีแฟนคลับของคุณนกพงศกรไปดูอย่างแน่นอนถ้าบอสโจบอกว่ามีทางด้านคุณบอยสิริชัยแล้วก็คุณนกพงศกรเนี่ยมาร่วมแสดงด้วยอาจจะเป็นบางฉากหรือว่าอาจจะเป็น บางซีนแต่ว่าแฟนคลับเขาก็อยากดูเพราะฉะนั้นแล้วมิมมองว่าเหมือนภาพยนตร์เรื่องนี้ จะเป็นภาพยนตร์ที่รวมกัน รวมกันนะครับของหมอลำ อุ้มอิมคิดว่าอย่างนั้นเนาะถ้าทำได้แบบนี้นะครับถ้าพี่บอยแบบว่าออกแบบภาพยนตร์มาให้เป็นทำนองที่แบบ หมอลำจ๋าหรือว่าเป็น อะไรที่แบบคนทั่วประเทศอะยังไม่เคยดูแล้วก็สนุก อุ้มอิมคิดว่านะเอาอยู่แน่นอนในเรื่องของรายได้นะครับ เนาะ ซึ่งอย่างพี่บอยเนี่ยแกทำเรื่องผู้บ่าวไทยบ้าน มาหลายภาคแล้วก็ได้ทุกเรื่องนะครับก็ปังทุกเรื่องอยู่นะครับแล้วก็เรื่องนี้ยิ่งเป็นฐานแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเนี่ยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งน้องดังกว่าดาราบางท่านด้วยซ้ำนะครับเนาะก็อาจจะเป็นที่แบบว่าพูดปากต่อปากถ้าดีหนังแบบน้ำดีจริงๆนะครับก็มารอติดตามกันครับทุกคนก็บอสโจช่วงนี้เราเห็นแววตาทางด้านบอสโจเนาะก็ค่อนข้างที่จะหนักใจเหมือนกันเพราะว่าใช้งบค่อนข้างสูงเลยนะครับอ่ะทางด้านบอสโจนะครับวันนี้ก็ได้มีการโพสต์รูปคู่กับพี่บอยนะครับพี่บอยผู้กำกับแล้วก็ทางด้านเฮียหน่อยนะครับแล้วก็พี่บอยซึ่งพี่บอยเนี่ยเขามี FC ของเขาอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือฐานแฟนคลับของผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้เนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้ววงการเนี่ยต้องลุกสะพรือแน่ๆแหละนะครับวิมคิดว่าอย่างนั้นแน่นอนเอาเถอะนะบอสโจถ้าบอสโจตัดสินใจจะทำแล้วนะครับเนาะปังปังอุ้มอิมเคาะเลยปังฐานเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงลองพูดปากต่อปากสิคนทุกจังหวัดเนี่ยลองพูดปากต่อปากสิว่าไปดูหนังเรื่องนี้กันทำไมคนจะไม่ไปดูใช่ไหมครับปลุกกระแสภาพยนตร์อีสานที่เป็นแบบเกี่ยวกับ comedy กลับมาอีกครั้งหนึ่ง comedy ดราม่าถ้ามีทุกรสเนาะแล้วมีช็อตที่แบบซึ้งจริงๆอ่ะอย่างอุ๋งอิงแบบเนี้ยอุ้มอิมคิดว่าคนก็อยากไปดูหรือมีช็อตที่บอสโจหรือว่าคุณบอยศิริชัยหรือว่าคุณนกพงศกรเนี่ยได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็น่าดูแล้วนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆนะครับอ่ะสำหรับเรื่องราวนะครับกับที่ทางด้านบอสโจเนี่ยนะได้มีการไลฟ์นะครับซึ่งก็ค่อนข้างกังวลแหละเราเข้าใจนะนะครับเนาะก็อยู่ที่กับการตัดสินใจแล้วก็บอสโจตอนนี้เหมือนมีปรึกษากับทางด้านพี่โอ๊ตบุตรรัตน์ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้กำกับละครชื่อดังจากช่องวันแล้วก็ช่อง3นะครับมารอนะครับทุกคนนะในส่วนของอิมเองเนี่ยก็คือเราก็เชียร์แหละไม่ว่าบอสโจจะทำผลงานอะไรเนาะเราก็เชียร์แล้วก็ชมยิ่งเป็นผลงานของน้องอุ๋งอิงเนี่ยนะครับยิ่งเป็นผลงานของน้องแล้วเนี่ยมีหรอพ่อแม่จะไม่อยาก support ใช่ไหมครับขนาดร้านค้าเนี่ยก็1วัน1ล้านก็ล้านแตกมาแล้วเนาะ1วันน่ะอันนี้บัตรคอนเสิร์ตหรือว่าบัตรหนังภาพยนตร์น่ะนะครับอุ้มก็คิดว่าปังวับปัวแหละเนาะ นะครับ ทุกคนวันนี้อุ้มอิ้มมีการไลฟ์นะ แล้วก็วันนี้ซื้อส้มตำมาแล้วก็ลืมซื้อข้าวเหนียวก็เลยเดินลงไปซื้อข้าวเหนียววันนี้อร่อยมาก นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับใครอยากดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติอุ๋งอิ๋งประวัติสาวน้อยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ comedy เนาะเป็นเฮฮามีตลกมีเศร้า มีถ้าครบรสอะอุ้มอิ้มยังว่ายังไงก็รอดก็ไปได้อะทุกคนถ้ายิ่งแบบหนังดีจริงๆนะไปฉายต่างประเทศสปป.ลาว เนาะพี่บอยซึ่งพี่บอยเขามี contact อยู่แล้วเนี่ยก็น่าสนนะครับบอสโจเนาะก็อาจจะได้พันล้านอาจจะได้ร้อยล้านก็เป็นได้ปลุกกระแสหนังอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดว่าอย่างนั้นมารอติดตามกันนะทุกคนว่า จะเป็นยังไงในตอนต่อไปเนาะแค่บอสโจเผยโปรเจกต์ออกมาเนี่ยพวกเราก็อยากดูก็อยาก support ก็อยากสนับสนุนกันแล้วนะครับ เนาะ นะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยอุ้มอิ่มก็ไม่คือเหมือนจะไม่ค่อยสบายแล้วนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับบอสโจเด้อนะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยว ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวอิมจะเอารูปบรรยากาศที่บอสโจเนี่ยได้มีการถ่ายเนาะกับทางด้านพี่บอยอุเทนนะครับ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะ โอเคนะครับไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้รักทุกคนนะครับ